ลิเวอร์พูล ฤดูกาลที่ไม่มีบทให้เดินตาม โดยปีเตอร์ โบสเตอร์ อาร์เน่สล็อตควรจะได้ใช้ช่วงพรีซีซั่นนี้ เตรียมทีมเพื่อป้องกันแชมป์ PremierLeague แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เขากลับต้องเผชิญกับสิ่งที่ทำให้ฟุตบอล ไร้ความสำคัญในทันที คือการสูญเสียดิโอโก้โชตา มันไม่ใช่แค่การเสียผู้เล่นคนหนึ่ง แต่คือการสูญเสียคนที่เติมเต็มหัวใจของทีม คนที่ไม่มีแผนการเล่นใดจะมาทดแทนได้ ไม่มีถ้วยรางวัลใดเยียวยาได้ ไม่มีคอร์สโค้ชไหน สอนวิธีนำทีมผ่านความโศกเศร้าแบบนี้ ฤดูร้อนปีที่แล้ว สล็อตเข้ามารับหน้าที่แทนเจอร์เกนคล็อปพร้อมความกดดันมหาศาล และเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม คือพาลิเวอร์พูลกลับมาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลแรก แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม นี่คือช่วงเวลาที่หัวใจของผู้จัดการทีม และของสโมสรจะถูกทดสอบ ไม่ใช่ด้วยแท็กติก แต่ด้วยความเมตตาเงียบๆ ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ไร้คำพูดใดจะปลอบได้ ความเป็นผู้นำที่เงียบงันของสล็อต เขาไม่จำเป็นต้องเหมือนเซอร์เคนนี่ดาวกลิช เขาไม่ต้องสวมบทบาทใคร แต่สิ่งที่เขาต้องเป็นคือตัวเขาเอง และเขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนในคำพูดวันแรกที่ไว้อาลัยถึงโชต้าว่า สิ่งแรกที่ผมนึกถึงไม่ใช่ในฐานะผู้จัดการทีม แต่คือในฐานะพ่อ ลูก พี่ชาย และลุง คุณจะไม่มีวันเดินเพียงลำพัง ความผูกพันของนักฟุตบอลมากกว่าแค่เพื่อนร่วมทีม นักฟุตบอลใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวัน ทั้งในสนาม ฝึกซ้อม เดินทาง กินข้าว แชร์ห้องนอน โดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติ เพื่อนร่วมทีมจึงเปรียบเสมือนครอบครัวที่สอง และเมื่อครอบครัวหายไปหนึ่งคน โลกทั้งใบของพวกเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พรีซีซั่นที่เต็มไปด้วยการไว้อาลัย ชื่อของโชต้าจะถูกกล่าวถึงในทุกที่ที่ลิเวอร์พูลไป เพรสตัน ฮ่องกง โยโกฮาม่า แอนฟิลด์ และเวมบลีย์ เสื้อเบอร์ ยี่สิบ ที่แขวนอยู่เงียบๆ เสียงหัวเราะในห้องพักนักเตะที่ขาดหายไป หรือแม้แต่การโยนลูกดอกที่ไม่มีคนท้าแข่งอีกต่อไป เมื่อเกมเริ่มต้นอีกครั้ง ในเกมแรกกับบอร์นมัธ เสียงเพลง Bring on the Champions จะดังกระหึ่ม แต่จะมีอีกหนึ่งเพลงที่ก้องกังวานกว่าใดทั้ง นั่นคือ He's a lad from Portugal, better than Figo, don't you know? His name is Diogo. มันจะเป็นฤดูกาลที่ยากที่สุด เพราะฟุตบอลครั้งนี้เต็มไปด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ฝีเท้า บทเรียนที่ไม่มีในคู่มือ ไม่มีโค้ชคนไหนเตรียมตัวไว้ได้ ไม่มีคำพูดใดที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่สล็อตต้องทำคือการอยู่ตรงนั้น อยู่กับทีม อยู่กับความเศร้า และค่อยๆ พาทุกคนหาทางกลับมาหาความสุขอีกครั้ง ไม่เร่งรีบ นี่แหละคือการเป็นผู้นำโดยไม่มีบทให้เดินตาม และนี่แหละคือลิเวอร์พูลที่ไม่มีใครต้องเดินเพียงลำพัง